สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดูความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดูความรักแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็นไวส์เวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็สำหรับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร หรือว่าชาวสองเองก็ตามนะคะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เนาะ ก็มันมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มีส่วนลดให้ เพื่อนๆที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับไมค์นะคะ ทุกๆแพ็กเกจเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบพิมพ์ตอบหรือโทรไลน์นะคะ ก็จะมีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็กเกจเลยนะคะ สนใจนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี หรือ ดูรายละเอียดก่อนใต้คลิปได้เลยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหน แอดไลน์มาคุยกันได้เนาะ โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของการรอคอยนั่นเองนะคะ ใบที่สองค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ใบที่สามเป็นไพ่คิงเหรียญค่ะ สมกับเป็นชาวธาตุดินจริงๆนะคะ และใบสุดท้ายค่ะ เป็นชาว อขอโทษค่ะ เป็นไพ่หก ดาบนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยกันเอง อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณค่อนข้างที่จะรอคอยความสัมพันธ์ อ่านะคะ ตัวคุณอยากจะก้าวเดินไปข้างหน้าค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ อยากจะก้าวเดินไป อยากจะพุ่งทะยาน อยากจะผลักความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้านะคะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ หยุดนิ่ง นิ่งเฉยเลยนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนไม่ไปไหน ตัวคุณรอคอยอยู่ตรงนี้ รอคอยมานานแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ ให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวคุณเลือกที่จะตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ทั้งๆที่ ถามว่าคุณจะรอได้ไหม คุณรอได้แหละ แต่ว่าคุณเหมือนกับรอมานานแล้วอะค่ะนะ แล้วก็มันไม่คืบหน้าสักที ก็เลยเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่รอต่อไปแล้วนะคะ ใครจะอยากจะรอก็ตามใจ อยากจะอยู่ก็โอเค อยากจะไปก็ ก็ ก็ไม่สนแล้วนะคะ เนาะ คุณไม่อยากจะรอต่อไปแล้วอะค่ะ ขอออกจากพื้นที่นี้ ขอไม่รอแล้วนะคะ อืม ทั้งๆที่ก็ เอ่อ บางคนนะคะ เลือกที่จะ ฟีดตัวออกมา เฟดตัวออกมานะคะ ไม่บอกกล่าวใดๆ ไม่บอกว่าฉันจะไม่รอแล้ว ไม่บอกว่าฉันจะไม่อยู่แล้ว แต่ก็เลือกที่จะเงียบหายไปเฉยๆแบบนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะแนวโน้มอนาคตความ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ห้าเหรียญ คุณยัง ในใจลึกๆถึงแม้ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกที่จะหันหลังแล้วนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วในใจคุณก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่นะคะ ยังคิดถึงช่วงเวลาที่เรา เอ่อ เขาเรียกว่ามีความสุขด้วยกันนะคะ นึกถึงช่วงเวลาที่เราเคยหัวเราะ เคยยิ้มนะคะ เคยมีความสุขด้วยกัน เคยฝันร่วมกันนั่นเองนะคะ อืม ไพ่สิบดาบ แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะ เนาะ มันความสัมพันธ์นี้คุณเลือกที่จะจบเอง เลือกที่จะเจ็บ เลือกที่จะเต็มใจที่จะเจ็บ แล้วก็เต็มใจที่จะจบ แล้วก็เดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีความมั่นคง ไม่คืบหน้านะคะ ตรงนั้นเนาะ และไพ่สรุปได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ตัวคุณเลือกที่จะ หันหลังให้กับ คนคนนั้นน่ะ หันหลังให้กับความรักที่มันหยุดนิ่งหยุดเฉยนะคะ ไม่มีความมั่นคง ไม่ให้ความมั่นคงทางจิตใจของคุณ ไม่ให้ความมั่นคงทางความรักทางหัวใจ หรือแม้แต่สถานะความเป็นอยู่ก็ตามนะคะ คุณเลือกที่ตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่คืบหน้านั้น แล้วก็ ประคับประคองหัวใจ เลือกที่จะ ขอโทษค่ะ เลือกที่จะประคับประคองหัวใจของตัวเองนะคะ กลับมากลายเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ขอประคับประคองหัวใจของตัวเอง ขออยู่ได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่า ตามหน้าไพ่มันจะเป็นไพ่เด็กนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีความมั่นคงใดๆนะคะ อาจจะรู้สึกเหงา อาจจะรู้สึกเคว้งคว้างบ้าง แต่สุดท้ายแล้ว คุณก็ยังสบายใจมากกว่าที่จะรอคอยแบบไม่มีจุดหมาย ไม่มีความหวังนั่นเองนะคะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ ขอดูเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ เป็นอย่างไรคะ ไพ่ Justice ค่ะ คุณค่อนข้างที่จะ ตัดสินใจดีแล้วแหละนะคะ เลือกที่จะให้ความยุติธรรมกับความรู้สึกตัวเองนะคะ แต่ตัวคุณนะ หลังจากที่เดินออกไปแล้วนะคะ คุณก็น่าจะมีกำแพงปิดกั้นตัวเองมากพอสมควรนะคะอืม คิงถือดาบค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ โดดเด่นมากๆเนาะ หรือธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้ค่ะ และขอสรุปอีกหนึ่งใบ ได้เป็นไพ่ แปดไม้เท้านะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณจะนะคะ ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตไปข้างหน้า แต่ในเรื่องราวของความรัก คุณตัดคุณเลือกที่จะปิดกั้นตัวเองนะคะ ไพ่แปดดาบ ไพ่ คิงถือดาบนะคะ คุณมีกำแพงที่สูงนะคะ ภายนอกคุณแสดงออกมาว่าตัวคุณเข้มแข็ง ตัวคุณอยู่ได้นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่หนักแน่น แต่ ในใจลึกๆคุณมีความอ่อนไหวนะคะเนาะ คุณมีความอ่อนไหว จิตใจอ่อนไหวมากๆนะคะ ในเรื่องราวของความรัก คุณก็เลือกที่จะปิดประตูหัวใจของตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ นะ ไพ่ แปดไม้เท้านะคะ ขอที่จะเดินหน้าต่อไปในเรื่องราวของการงานความมั่นคงนะคะ โฟกัส ในเรื่องราวของความมั่นคงซะมากกว่านะคะ ใคร ใครเข้ามาตัวคุณก็เลือกที่จะปิดกั้นนะคะ ไม่รับค่ะนะคะ ขอแค่เป็นเพื่อนเท่านั้นจะไม่เลื่อนสถานะไปมากกว่านี้ เพราะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ตัวคุณยังมีความเข็ดนะคะ มีความกลัว มีความวิตกกังวลกับ กับในเรื่องราวของความรักครั้งเก่าอยู่นะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะ สร้างกำแพงนะคะ เป็น เป็นเกาะกำบังหัวใจของคุณตรงนี้เนาะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำได้เป็นไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ สามไม้เท้าค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ และใบสุดท้ายค่ะ ได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ไพ่แนะนำนะคะ บอกว่าในเรื่องราวของความรัก ตัวคุณน่าจะมีแผลนะคะ เอ่อ มามากมาย มาก มากมายเหลือเกินนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า คุณเจ็บซ้ำนะคะ ในเรื่องเดิมๆกับคนเดิมๆมามาก คุณก็เลยมีความกลัว มีความระแวงที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าใครจะเข้ามา ตัวคุณก็เลือกที่จะ รอคอยไปก่อนนะคะ เพราะว่าตัวคุณยังไม่พร้อมเนาะ ขอ ขอดูนานๆ ขอประคับประคองหัวใจของตัวเองก่อน แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ในใจลึกๆคุณก็ยังคงมี เขาเรียกว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนแหละว่าความสัมพันธ์ครั้งต่อไป ฉันจะไม่พลาดเหมือนเดิม ฉันจะไม่เจ็บเหมือนเดิม ฉันจะไม่เจอคนแบบเดิมอีกแล้วนะคะ เนาะ แต่ไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อม ไม่ว่าใครจะเข้ามาตอนนี้หรือว่าในอนาคตก็ตาม ถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอให้คุณรักษาแผลใจของตัวเองให้หายก่อน การที่เราจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนนั้น มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณพร้อมจริงๆ ถ้าหากว่าไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะ เราโฟกัสแล้วก็เยียวยาหัวใจของตัวเองไปก่อนนะคะ โฟกัสในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพตรงนี้ไปก่อนดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งวู่วามค่ะเนาะ รอคอยไปก่อน คนที่เข้ามาช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่คน คนที่คุณต้องการนะคะ อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ ดวงครึ่งหลังความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามา สอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนเนาะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ